ฮัลโหลครับ คลิปนี้ จะมาแนะนำการใช้ แผนที่บนโทรศัพท์มือถือ เล้า ROGHT เล้าหาเส้นทาง สมมุติว่าเราขึ้นรถเมล์32เนี่ยไปลงแถวท่าพระจันทร์เนี่ย แต่เราจะมาถนนดินสอเนี่ยเราจะมายังไง คงจะต้องเดินมาแต่ถ้ารู้ทางรู้ถนนก็มาง่ายๆ ถ้าใช้โทรศัพท์มือถือก็ใช้แผนที่ของ Google Maps คงมีเจ้าเดียวละมั้ง อันเนี้ย มันมี Maps MAPS แล้วก็ Maps Go ผมเลือกใช้ Maps Go เพราะว่า ถนนมันไม่มีลายมันไม่มีลายเส้นถนนว่าฝางมันดูรูปบังไม่รู้เรื่องเลย ถ้าใช้ Map ต้องใช้บนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Desktop มา ผมจะจิ้มไอคอน Maps Go เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าผมได้เปิดไอ้นี่ยังต้องเปิดตำแหน่งของตัวเองก่อนนะ คือแผ่นไอ้โทรศัพท์นี่จะต้องต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย ต้องเติมเงินเติม ถ้าไม่งั้นมันเล้าไม่ค่อยไปมั้งรู้สึก เล้าไปแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งของตัวเองเป็นยังไง Position My Position เป็นตำแหน่งที่ คือ ให้ตัวเครื่องโทรศัพท์เนี่ยเปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งของตนเอง ก็เดี๋ยวจะลอง เลื่อนเมนูบนลงมาดูสำรวจดูนะ ไปที่ฟืนเนี่ยตั้งค่า การตั้งค่า อันนี้ยังไม่เคยลองเลย เป็นโทรศัพท์ที่มี่ไม่เพิ่งเคยใช้เนี่ย อุปกรณ์เชื่อมต่อ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต แสดงผลเสียง ความปลอดภัยและตำแหน่งน่าจะเป็นอันนี้มากกว่าเนี่ย ตรงที่เป็นรูปกุญแจ
แม่เดีย แม่ไปพากระเป๋าไปหาแกแกไปไหน
และตำแหน่ง
ไม่ตื่นมั้ง
นู่นรถจอดอยู่นู่น ตื่นแล้ว รู้ไปไหน
นั่นน่ะในพงหญ้าน่ะ
เปิด ตำแหน่งเปิดความแม่นยำสูง ความเป็นส่วนตัว
หายแล้วกระเป๋าสะพาย
ศูนย์การค้นหา
ความ อยู่ไหนก็ไม่รู้
ความแม่นยำสูงไม่ต้องรู้สึกจะเป็นอันนี้ ศูนย์การค้นหาเนี่ย โทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งมันก็ตั้งอย่าง ก็คือพูดง่ายๆทำให้ Android ที่อยู่ในมือถือ ของผู้ใช้แต่ละท่านเนี่ย ตรงนี้ตั้งเปิดไว้แล้ว แถบสีน้ำเงินเนี่ยอนุญาตให้ระบุตำแหน่งของอุปกรณ์ ตรงนี้ต้องเปิดแล้ว Google Maps ถึงจะทำงานถูกต้อง ถ้าเราปิด อย่างเงี้ยเราปิด เลื่อนไปทางด้านซ้ายได้ไหม เราก็กลับมาเปิด แล้วครับ เรียบร้อย แล้วกลับไปที่แอปพลิเคชันอะไรนะ Map Pro เฮ้ย ไปที่ Map กันในนี่นะ Map Go ก็จิ้มที่ Map Go เลยของผมอ่ะ มันเป็นคอลัมน์แนวตั้งที่2แนวนอนนับจากบนลงมา1 2 3ก็เป็น Map Go ครับ สำหรับโทรศัพท์ผม Map Go
นี่ตังไม่ได้ไว้ในกระเป๋าเนี่ย นี่อ่ะ
รอนานมากเลย พอแผนที่ ยังไม่เสร็จช้าโทรศัพท์นี่มัน โทรศัพท์เจ้าแม่กวนอิมอ่ะ สมราคามันแหละ เห็นในนี่ไหม ด้านมุมขวาที่เขียนว่าตำแหน่งของคุณเนี่ย เราจิ้มไปที่ ตำแหน่งของคุณเพื่อที่จะรู้ว่าตอนนี้ตัวเราอยู่ที่ไหน เขาเรียกว่า My Position นะครับบนแผนที่ มันกำลังทำงานเลยไหม ด้านขวาอยู่ด้านบน เนี่ยปุ่มสีน้ำเงินที่เป็นเหมือนเป้าปืนเนี่ย เราจิ้มตรงนี้มันก็ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วอนุสาวรีย์อยู่ข้างหน้าแล้วผมก็นั่งอยู่ตรงเนี่ยตรงจุดสีน้ำเงินเนี่ย ถ้าเกิดเราจะหาเส้นทางสมมุติว่าเราไปจิ้มตรงนี้ที่ท่าพระจันทร์ใช่ไหม ตำแหน่งของเราก็อยู่ที่ท่าพระจันทร์ แล้วก็เครื่องหมายเลี้ยวขวาเนี่ย ใช้สำหรับการหาเส้นทาง คือผมจะไปซอยหลังโบสถ์พราหมณ์ เดี๋ยวผมจะทดลองเลยนะ ปุ่มเล้าเนี่ย สีน้ำเงินเข้มๆด้านขวาล่างสุด ผมกดแล้วครับ ตำแหน่งของคุณก็คือตำแหน่งของผมที่นั่งอยู่ข้างๆมุมของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เลือกจุดหมาย พิมพ์คำว่าซอยหลังโบสถ์พราหมณ์ไป ซอย อ๋อพอดีขึ้นมาพอดีเลย หลังโบสถ์พราหมณ์ ตอนนี้มันกำลังทำการเล้าแล้วเล้าไว้ว่าค้นหาเส้นทาง มันก็จะเป็นเส้นทางสีน้ำเงินขึ้นมา เอาแบบเลือกเอาแบบคนเดินนะ เดินไป ไม่มีรถยนต์ครับ เนี่ย เราเลือกแบบคนเดิน7 นาที อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราลองมาขยาย แปลว่าอนุสาวรีย์เนี่ยเราเดินเข้าไปประมาณ500 เมตร แล้วก็พอถึงซอยหลังโบสถ์พราหมณ์ก็เดินเข้าไป ซอยหลังโบสถ์พราหมณ์กับซอยข้างหลังโบสถ์พราหมณ์มันต่างกันไหม แต่ผมชอบซอยข้างหน้ามากกว่า ซอยข้างหลังมัน เป็นของแก๊งดูดควยเขาเลย <laughs> เราไม่ว่ากันนะ มันโลก การปกครองของแผ่นดินเป็นระบบประชาธิปไตยอ่ะ อย่าไปยุ่งกับสิทธิส่วนตัวของคนอื่นเขา เขาจะซอยข้างหน้าข้างหลังก็เรื่องเขานะ ลองเปลี่ยนเป็นภาพไปนี่ดูดิ ขั้นตอนการพรีวิว แล้ว อ๋อมันต้องออกจากโหมดการเล้าก่อนนะ แล้วก็ไอ้3ขีดด้านซ้ายเนี่ยเพื่อจะมาเปลี่ยน ให้มาเป็นดาวเทียม ครับ เขาว่าที่นั่งรถเมล์มาวันนี้เขาว่าที่ผมมาตามเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมมาตามใคร เขาอยู่ตรงโบสถ์เนี่ย โบสถ์แรกเลย ซึ่งเป็นโคตรเบื่อหน่ายเลย ตรงนี้เป็นโบสถ์พระศิวะแล้วเขาจะไปหลบอยู่ตรงไหนนะโบสถ์พระอิศวร ที่มันเป็นไปได้ที่เหมาะสมเลยก็คือ อยู่ได้อย่างสบายเลยก็คือเนี่ย อันยาวๆแท่งตั้งเนี่ยเขาเรียกหอเวชวิทยาคมชั้น2มันมีห้องปรับอากาศนะ ยาม ถ้ายาม ได้ยินเสียงผมเนี่ย ถ้ามีคนโดนขังอยู่ที่เนี่ยให้ย้ายมาอยู่ตรงที่มีห้องปรับอากาศแล้วก็หาน้ำหาอาหารยาแก้พิษอะไรมาให้เขาด้วย เพื่อรอญาติมารับตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเรียกหอเวชวิทยาคม ตรงเนี่ยที่ผมทำมาร์กเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันไม่มีแอร์ไม่มีห้องน้ำเนี่ย ตรงด้านข้างๆเป็นใสๆอ่ะ บ้านเลขที่37ตรงนี้มัน ไม่เคยเป็นบ้านของกองพราหมณ์ บ้านวังหลวงอ่ะ ไม่เคยขึ้นไปตรวจดูเลยเห็นว่ามีการลุกจะยึดที่ดินยึดบ้านทำลายบ้านของหลวง บ้านเลขที่37เนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่านะ ถ้าตรงนี้มันสะดวกสบายกว่าก็พาย้ายเดินไปคอยเดี๋ยวรถมารับ บ้านเลขที่37ซอยข้างโบสถ์พราหมณ์ ตรงเนี้ย แล้วก็ถ้าหาทั้งหมดไม่เจอเลย ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ย เป็นแก๊งค้ามนุษย์เขาจะเอาคนมาขัง เรียกค่าไถ่ตรงเนี้ย หัวหน้าแก๊งอยู่ร้านโคโรนาข้างหน้า โอ้ที่ซ่อนขังคนบานเลยมันต้องถามยามองค์การทหารผ่านศึก ยามมันซอกแซกรู้หมดอ่ะถามผมผมไม่รู้เรื่องผมไม่กล้าเดินเข้าไปซอกแซกถึงขนาดนั้น ถามตำรวจก็ได้ตำรวจรู้ว่ายุ่งไม่ได้เดี๋ยวมันไล่ออกหมดท่าเลยไม่มีเงินเดือน ก็ คงจะคลิปนี้คงจะแค่นี้ แล้วก็ผมก็ปิดคลิปนี้เลยแล้วก็เอาใส่ YouTube แล้วก็โพสต์ไป ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเราจะบอก position ตรงนี้หน่อยนะ ตรงไหนแน่ เอาหอเวชวิทยาคมแล้วกัน มันก็จะโชว์พิกัดมาสักหน่อยหนึ่งไม่โชว์ เอาตรงไหนที่มันโชว์เลขพิกัดอ่ะ ไม่โชว์สักที่หนึ่งเลย เอาบ้านเลขที่37ทำไมมันไม่ขึ้นเป็นcoordinate latitude longitude อะไรพวกนี้นะ ก็ เนี่ย เสาชิงช้ารู้จักถ้ามาเสาชิงช้าถูก ก็ไปซอยหลังโบสถ์พราหมณ์ถูก ก็พิมพ์คำว่าซอยหลังโบสถ์พราหมณ์ตามที่สอนน่ะซอยหลังโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า พิมพ์ซอยหลังโบสถ์พราหมณ์บน Google Map มันก็เรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย คงไม่ต้องบอกไอ้นี่มั้งพิกัดถึงขนาดนั้น สงสัยจะอยู่ชั้นบนนี่จริงๆเลยนะที่มาตามเนี่ย หรือว่ายามเป็นคนตัวควบคุมกักขังตัวเอง โอ้อย่างนั้นก็แย่เลยนะ อันนี้บทพระพิฆเนศ บทที่2ใครจุดธูปกำยานไม่รู้ ผมได้กลิ่นธูปกำยาน การแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์ ทำไม่เป็นนะ ก็โอเคปิดคลิปแค่นี้เดี๋ยวไอ้วิดีโอมันจะไฟล์มันจะใหญ่เกินไป Screen Rec Touch Stop